บรรยากาศเกมคือแบบ นี่ขนาดหน้าเมนูนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Night Delivery นะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมของค่าย Chilla's Art นะครับ ค่ายที่เรานั้นรู้จักกันดี ก็คงไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับ เพราะว่ามันตามชื่อเกมเลยไง เราไปส่งพัสดุกันตอนกลางคืนดีกว่าคุณผู้ชม Let's go ก่อนไปรับชมนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์นะ เพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะครับ Delivery Man ว่ะ WASD นะครับเพื่อ move เรามาเริ่มกันกับพื้นที่มืดๆนะครับ พร้อมกับ น่าจะเป็นรถส่งของใช่ไหมอันเนี้ย นี่เป็นที่สุดท้ายของฉันที่จะมาส่งของแล้ว หลังจากที่ผมจะส่งพัสดุ 5 ชิ้นนี้เสร็จอะนะ ก็คือเขาให้เราส่งของ 5 ชิ้นนี้นะครับ เป็นที่สุดท้ายสถานที่นี้ทำไมผมเหมือนได้ยินเสียงใครอยู่ข้างหลังเราตลอด ตลอดเวลาเลยวะ โอเค ส่งแพ็ค A B C เฮ้ย เสียงอะไร A B C D E ส่ง A ก่อนเลยกันนะครับ โอเค กดแท็บเนี่ยเพื่อเปิดกระเป๋าเรา อ๋อ แบบนี้นะครับ พัสดุชิ้นนี้เป็นของห้อง 206 ก็คือชั้น 2เนี่ยครับ ห้อง 6 ประมาณนั้น หอพักคือแบบใหญ่มาก ดูน่าอยู่มากเลยอะ ถ้าเกิดเพื่อนบ้านไม่มีอะไรแปลกๆ อุ้ยมีน้องแมวด้วย โอ้คู ตัวนี้อะไรอะ ไม่ให้เปิดเหรอ หมูน้องจะขู่เราเนี่ยครับ มันมีอะไร interact ได้ไม่รู้ตรงนี้ แต่ว่ามันมีน้องแมวเฝ้าอยู่อะ เมื่อน้องแมวไม่ให้เราไปเนี่ยครับ ผมก็จะเดินไปตรงนี้ก่อน คือเราต้องออกนอกลู่นอกทางก่อนวะ ผมเดินตรงมาเรื่อยครับ เจอกับป่าแล้วก็ทางเลี้ยวขวา พาเราไปไหนไม่รู้ แล้วก็ น้องหมาเหรอ เหมือนเจอน้องหมาที่สนามเด็กเล่นเนี่ยครับ ใช่ไหม ตรงนี้ใช่สนามเด็กเล่นเปล่าวะ น่าจะใช่เนี่ยครับ โอเคใช่ น้องหมาคาบซองอะไรอยู่ไม่รู้หมาชิบะ คือทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยครับ เหมือนต้องหาอะไรมาให้น้องกินน่ะใช่ไหม ไม่รู้ว่าเป็นน้ำหรืออาหารด้วย รอพี่แป๊บนึงนะ พี่ส่งของก่อน โอเค ตรงนี้มีลิฟต์ให้ขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะเดินบันไดก่อน เสียงอะไรตามมาอยู่เรื่อยเลยอะ ตรงนี้คือห้อง 201 นะครับ เราขึ้นบันไดมาเจอห้อง 201 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 202 สินะ โอเค แล้วก็ 203 แล้วอันนี้ก็ 205 นะครับ เอ้ย แพ็กเกจเรา 206 โอเค ห้อง 204 หายไปนะครับ อันนี้คือผมพอเข้าใจได้นะครับ ผมเคยอ่านพวกเรื่องเลขมาอยู่นะครับ เลข 4 คือเลขที่แบบเกี่ยวกับผีอะไรประมาณนั้นนะ 206 โอเค มีให้เคาะประตูนะครับ กับกดกิ่งเหรอ กดกิ่งแล้วกัน สวัสดีครับ มีพัสดุมาส่งครับ เป็นเครื่องหมายตกใจกับอะไรเอ่ย กดอีกรอบนะครับ พัสดุครับพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูเหมือนมันจะดุขึ้น อีกทีไป ผมบอกว่าพัสดุมาส่งครับพี่ โอ้โอ้มันดุขึ้น โอ้โห แล้วกว่าจะเปิดนะลุง ลุงถืออะไรไว้ในมือด้วยกว่าจะมาส่งใช้เวลานานมากเลยนะรู้ไหมไปให้พ้นจากหน้าฉันซะไป โอ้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  ไอ้คนเมา ไอ้คนนิสัยไม่ดีถ้ามันโดนหัวแตกขึ้นมาจะทำไงวะ ห้องแรกก็เจอคนแปลกๆเลยครับไปเราไปส่งห้องต่อไปกันดีกว่าคุณผู้ชม ผมว่าตอนที่ผมเดินมาเอาพัสดุเนี่ยเฮ้ยยังดังอยู่เลยเหรอ ตอนที่ผมเดินมาเอาพัสดุเนี่ยมันต้องมีสักครั้งหนึ่งที่ มีใครยืนเฝ้ารถผมอยู่แน่นอนเลยอะ โอเคต่อไปแพ็กเกจ B นะครับมา แพ็กเกจนี้เป็นของห้อง502นะครับ ห้องนี้เรากดขึ้นลิฟต์ไปดีกว่านะ โอเค ลองหัดใช้ลิฟต์ดู ในลิฟต์มีปุ่มขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ชั้น1 2 3 4 5ไปชั้น5ครับพี่ ลิฟต์เร็วมาก ตรงนี้เป็น501นะครับเหมือนเดิมเหมือนของทุกๆชั้น สูดหายใจเข้าลึกๆขออย่าให้เจอคนแปลก สวัสดีครับมีพัสดุมาส่งครับ โอ้ เป็นผู้หญิงว่ะ มี อาหารแมวอยู่ในมือด้วย โอ้เป็นทาสแมวเหรอ อุ้ยนี่ไงน้องโอ้ น่ารัก เมียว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 ขอบคุณนะ ฉันมีของตอบแทนสำหรับการบริการที่ดีของคุณน่ะคุณน่ะรักแมวเหมือนกันใช่ไหมคุณก็เอานี่ไปสิแล้วก็ไปซะนะ โอ้ได้อาหารแมวมา โอเคผมพอปฏิปต่อได้แล้วแล้วก็ต้องเอาอาหารอันนี้นะครับไปให้น้องแมวที่มันขู่เราใช่ไหม ไปลงลิฟต์กันดีกว่า ไปให้น้องแมวครับ ลิฟต์มันแคบดีนะมันดูแบบขึ้นได้คนเดียวดีอะ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะมีใครขึ้นกับเราด้วย <laughs> ลิฟต์กว้างๆอะมันน่ากลัว มาแล้วมาแล้วน้องเหมียวฉันเอาอาหารมาให้แล้วนะ มาดูซิว่าแกน่ะเฝ้าอะไรอยู่ นี่มีอาหารแมวด้วยเห็นเปล่า โอ้น้องกินแล้วเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมไม่เปิดกระป๋องให้น้องอ่ะ ดูเหมือนจะเป็นซองจดหมายนะครับ โคเฮเป็นยังไงบ้างอพาร์ตเมนต์ใหม่น่ะเป็นยังไงบ้างล่ะก่อนหน้านี้ลูกต้องย้ายออกเพราะว่าคนที่นั่นน่ะไม่ใจดีกับลูกเท่าไหร่เลยและคราวนี้ที่ใหม่เนี่ยโอเคไหมและที่ผ่านมาเนี่ยก็มีพวกทำตัวงี่เง่าเกี่ยวกับสวัสดิการคนพิการด้วยนี่แม่พูดไปหลายครั้งแล้วนะว่าลูกน่ะไม่ใช่คนไม่ดีไม่ใช่คนเลวอย่าโทษตัวเองเลยนะแล้วก็อย่าใจร้อนที่จะหางานนะโคเฮลูกเป็นลูกชายของแม่ลูกจะต้องไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรื่องทุกอย่างเนี่ยมันก็จะดีขึ้น จากแม่เรานะครับ อ๋อดูเหมือนว่าเราจะเป็นเอ้ยไม่ใช่เราสิดูเหมือนว่าคนในโน้ตเนี่ยที่ชื่อโคเฮเนี่ยจะเป็นคนพิการนะครับ แล้วก็คือว่าเขาได้สวัสดิการสำหรับคนพิการเหรอใช่ไหม ประมาณนั้นแล้วก็มีพวกคน พี่ เฮ้ย มันมองตามแล้วด้วย มันอยู่ห้อง202ครับหน้าห้อง202พี่เป็นใครอ่ะพี่ ว่าแต่ลุงคนนั้นมันเฟี้ยงขวดน้ำมาอุ้ยนี่ไง เจอแล้ว เราสามารถเอาไปให้น้องหมาได้ไหมอะ เราลองเอาไปให้น้องหมาดูนะครับเผื่อน้องหมาอยากกินน้ำ โอเคน้องยังอยู่นะครับพร้อมกับคาบซองจดหมายอยู่เหมือนกัน กินน้ำจริงด้วยเป็นซองจดหมายจากแม่เหมือนเดิมนะครับเขียนว่าโคเฮลูกปรับตัวเข้ากับที่ใหม่ได้แล้วหรือยังอ่ะแม่เห็นลูกบอกว่าลูกพยายามอย่างเต็มที่เลยเพื่อปรับตัวเข้ากับคนในอพาร์ตเมนต์น่ะ แล้วมันเข้ากันได้ดีไหมแม่รู้นะว่าลูกเนี่ยเป็นคนที่ใจดี แล้วแม่ก็หวังว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะรู้สึกแบบแม่เหมือนกันนะลูกเริ่มไปทีละคนนะเริ่มจากคนคนหนึ่งก่อนแล้วก็อีกอย่างเนี่ยก็ไม่ต้องรีบหางานนะลูกเนี่ยเป็นคนที่ชอบคิดในแง่ร้ายพยายามคิดบวกเข้าไว้ล่ะรู้ไหมแล้วก็น้องหมาเป็นไงบ้างล่ะใช่เจ้าไอคิจิไหมคราวหน้าน่ะเอาน้องหมามาโชว์ให้แม่ดูมั่งได้ไหม จากแม่นะครับ คือดูเหมือนว่า story เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นของพ่อหนุ่มที่ชื่อโคเฮหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยใครอะ อยู่ดีเจอน้องหมาคนรูปน้องหมาอยู่ตรงนี้ ผมยืนปรับแสงอยู่นะครับ เฮ้ยหน้าเหมือนคนที่มันยืนมองที่ ไปแล้ว วิ่งเล่นกับหมาไปแล้วนะครับอ๋อหรือว่าหมาตัวนี้ คือหมาของคนที่ชื่อโคเฮใช่ไหม แล้วโคเฮก็คือคนที่ยืนมองอยู่ตรงระเบียง ยังยืนอยู่เลยอ่ะคุณผู้ชมดูนะว่าหน้าเมื่อกี้กับหน้าตรงนี้เหมือนกันปะ มันเหมือนกันเลยคุณผู้ชมเห็นไหมตอนนี้ภาพมันน่าจะดูโอเคขึ้นเยอะแล้วนะเพราะว่าผมปรับแสงขึ้นให้แล้วนะครับ มันปรับแสงได้เกมนี้ผมก็เพิ่งรู้ โอเคต่อไปนะครับแพ็กเกจที่3แพ็กเกจนี้เป็นของห้อง401นะครับเราต้องขึ้นลิฟต์ไปที่ยังยืนอยู่เลยเหรอ ไปได้แล้วมั้ง แต่ตามที่เราอ่านมาโคเฮเขาเป็นคนพิการไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยครับอาจจะพิการตรงส่วนไหนสักตรงก็ได้ แต่ตรงเมื่อกี้คือเขาวิ่งเล่นกับน้องหมาได้อะมันไม่น่าจะพิการตรงขาปะ เสียงอะไรวะ ไม่นะ แล้วผมจะไปยังไงอะ แล้วมีเสียงอะไรอยู่ตลอดเวลาเลยเฮ้ย เสียงเหมือนใครเขย่ากระป๋องอะไรสักอย่างนึง ดูเหมือนเราจะต้องขึ้นไปที่ชั้น5นะครับ โอเคขึ้นชั้น5แล้วก็ลงไปชั้น4 401ใครมันทำอะไรอยู่วะ แล้วก็ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับก็คือ ชั้นที่4นี่ไงมีใครเอาอะไรมาขวางลิฟต์ฟะ สวัสดีครับมีพัสดุมาส่งครับ แง้มประตูมาวะ ผมกลัวน่ะ คุณไม่กลัวเหรอมันเหมือนกับว่าผมได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมดนี่เลยอะแต่ก็ช่างมันเถอะนะลืมมันไปเถอะครับเหมือนว่าพ่อหนุ่มคนนี้มันจะสติไม่ดีปะเนี่ย แล้วไม่รับพัสดุแล้วด้วยนะครับ รับพัสดุผมก่อนพี่ โอ้ ของผมอย่างนั้นเหรอผมไม่รู้ว่าผมจะไว้ใจคุณแล้วก็พัสดุของคุณได้ไหมอ่ะคุณต้องไปคุยกับบาทหลวงก่อนนะผมไม่สามารถไว้ใจคุณได้เลยอ่ะถ้าเกิดคุณไม่คุยกับบาทหลวงก่อนน่ะบาทหลวงบอกว่าเขาอยู่ที่ห้อง105น่ะ โอ้ก็คือต้องให้เราเอาแพ็กเกจไปให้บาทหลวงปลุกเสกก่อนล่ะ ไอ้หมอนี่ทำไมมันแปลกจังวะ ผมว่าคนที่สติไม่ดีน่าจะเป็นไอ้หมอนี่นะ คนที่ยืนอยู่ตรงระเบียงหน้าห้อง202หายไปแล้วนะครับ105ก็เป็นชั้นแรกเลยนะครับอันนี้03แล้วก็ข้ามมา05เลยโอเคสวัสดีครับ ผมเอาพัสดุมาให้ปลุกเสกครับคุณพ่อ <laughs> อุ้ย อุ้ยดูหน้ามันดิเป็นบาทหลวงที่ มีกลิ่นของคนไม่ดีอยู่นะเนี่ยคุณเนี่ยฮะหน้าตาคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยดีเอาซะเลย <laughs> หน้าตาเป็นคนเจ้าเล่ห์อะ มิจิรุส่งนายมาที่นี่ใช่ไหม ฉันเป็นบาทหลวงของที่นี่นะไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วล่ะฉันเข้าใจแล้วฉันสัมผัสได้ว่าพัสดุชิ้นเนี่ยมันมีคำสาปอยู่นะต้องมาให้ฉันปลุกเสกก่อนแต่ว่าก่อนที่ฉันน่ะจะสามารถปลุกเสกพัสดุใดๆได้เนี่ย มันก็ต้องมีเงิน <laughs> ลุงคนนี้แม่งนักต้มตุ๋นชัดเลยคุณผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะต้องขึ้นไปเอาเงินไอ้ห้องนั้นนะครับไอ้ห้องอะไรนะ401ก่อนนะครับเอาเงินมาให้คุณลุงคนนี้ โอ้ยการจะรับพัสดุมึงก็แค่เอื้อมมือมารับมึงจะต้องมาให้ลุงเขาปลุกเสกอะไรของมึงวะ ไอ้หนุ่มคุณลุงเขาบอกเขาต้องการเงินเว้ย คุณได้พูดคุยกับบาทหลวงแล้วใช่ไหมครับพูดคุยกันตรงๆเลยนะเหรอครับคุณนี่โชคดีจริงๆเลยนะเพราะว่าผมน่ะเคยพูดคุยกับเขาผ่านแค่อินเตอร์คอมเท่านั้นเองอะครับพูดคุยตรงไอ้ระบบประตูนะครับไอ้ระบบกดกิ่งตรงเมื่อกี้ เขาต้องการเงินใช่ไหมครับสิ่งที่บาทหลวงพูดน่ะมันถูกเสมอเลยครับอ่ะงั้นคุณก็เอานี้ไปให้เขานะครับคุณต้องรีบส่งไปให้เขาให้เร็วที่สุดเลยนะครับเพราะว่าผมน่ะไม่อยากให้พ่อเขารอนานน่ะ โอ้ให้เงินมาแล้วครับเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่วะเนี่ย กดดูไม่ได้นะว่าเท่าไหร่แต่ผมว่าไอ้เด็กคนเนี้ยคือมันหนักแล้วเว้ยไปเชื่อคนแปลกหน้านะครับคนที่แบบไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันด้วยซ้ำแต่ไปเชื่อเขาแบบสนิทใจเลยเขาบอกอะไรก็ต้องเชื่อนะครับแบบหลวงพ่อเนี่ยพูดถูกที่สุดเลยแหละบาทหลวงอย่างงู้นบาทหลวงอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ไอเด็กคนนี้นะครับโดนถ่ายตังค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ใครมองก็รู้บอกว่าโดนถ่ายตังค์แป๊บหนึ่งนะขอฉันตรวจดูเงินก่อน เดี๋ยวนะ เงินแค่นี้มันจะไปพอเลยวะมิจิรุมันคิดจริงๆเหรอว่ามันจะ อย่าทำให้ฉันโมโหนะเว้ยโอ้โหสรุปแล้วนะครับไอ้แก่นี่มันไม่พอใจว่ะ มันให้ผมขึ้นไปเอาเงินที่ไอ้เด็กคนนั้นอีกนะครับ อะไรนะครับมันยังไม่พออย่างนั้นเหรออภัยให้กับตัวผมด้วยนะครับหลวงพ่อผมหวังว่าสิ่งนี้มันจะพอนะครับอันนี้มันคือเงินทั้งหมดของเดือนนี้ของผมแล้วเนี่ยผมต้องไปบอกให้พ่อกับแม่โอนมาให้มากกว่านี้ โอ้รอบนี้ให้มาแบบเป็นปึกนะครับให้มาแบบเยอะๆเลย โหยหนุ่มเอ้ยชีวิตแกน่าสงสารมาก แล้วไม่ใช่แค่แกนะที่น่าสงสารพ่อกับแม่แกด้วยที่ต้องโอนเงินมาให้แกทำเรื่องไร้สาระแบบเนี้ย เอาเงินมาให้แล้วครับไอ้โจรเอ้ยไม่ใช่คุณหลวงพ่อ เดี๋ยวขอฉันตรวจเงินอีกครั้งหนึ่งนะโอ้นี่มันพอแล้วแหละครั้งนี้ฉันจะให้อภัยเขาละกันนะงั้นก็มาเริ่มพิธีกันเลย อันนี้คือเสร็จยัง กดไม่ได้แล้วนะครับได้เสร็จแล้วแหละทีนี้ก็ไปซะ ห้องเดียวมันทำเราวิ่งเหนื่อยเลยครับคุณผู้ชมรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วปะมาเราเอาพัสดุไปให้พ่อหนุ่มขี้กลัวคนนั้นกันดีกว่านะครับ กลัวเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยฮะเอาไป อภัยกับลูกด้วยหลวงพ่อทีนี้ผมก็พร้อมที่จะรับพัสดุแล้วครับคุณไปได้แล้วแหละ ไปสักทีนะครับจบสักทีห้อง401ซึ่งพัสดุชิ้นนี้นะครับไปส่งห้อง305โอเคชั้น3ห้องที่5ครับ มีใครแอบมายืนมองผมอีกปะเนี่ย ไม่มีแล้วใช่ไหมโอเค รีบขึ้นลิฟต์ดีกว่า303นะครับแล้วก็โดดไป305เลย โอเคนี่นะครับห้อง305สวัสดีครับพัสดุครับผม What the fuck สวัสดีครับ ผมมี พัสดุ มาส่งครับ โอ้โห เชิญชวนที่กูเข้าไปด้วยห้องนู้น อุ้ยอุ้ย เฮ้ยสาวแว่น หน้าตาก็น่ารักจะมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย โอเค วางพัสดุลงครับ เฮ้ยนี่คุณทำอะไรของคุณน่ะอ๋อนี่พัสดุฉันนี่มันคือโครงเตียงน่ะคุณช่วยฉันประกอบมาหน่อยได้ไหมอ่ะ <coughs> อ๋อได้เลยครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมจะช่วยประกอบเองนะครับ มาครับ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับคุณผู้หญิง คุณไม่เดินตามเข้ามาเหรออยู่ดีมันปิดประตูขังเราแล้วก็ซวกทำไง <laughs> โอเค ประกอบไปครับตรงนี้หนึ่งอัน อ้าว เฮ้ย คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงไปไหนแล้ววะ What คุณผู้ชม มันตัดคาซีน อะไรคือห้องนี้มีเลือดหยดนะ หยดมาจากข้างบน ห้องนี้มัน305ใช่ไหม ข้างบนมันก็ต้องเป็น404หรือไม่ก็405ป่ะ กดไม่ได้ครับ กดอะไรไม่ได้เลยมีแค่เลือดหยดอย่างเดียวอะ ที่เตียงก็กดไม่ได้ แย่แล้วแล้วคุณผู้หญิงคนเมื่อกี้ไปหายไปไหนอะ อันนี้คือผมส่งพัสดุห้องเขาเสร็จแล้วหรือเปล่าอะ ปิดประตูให้เขาด้วยดิ ปิดไม่ได้ด้วย เสร็จแล้วแน่ๆโอเค โอ้ประตูปิดเอง อุตส่าห์เจอสาวแว่นทั้งทีแม่เงยแล้วมีเลือดหยดลงมาจากกำแพงด้วย มัน ไม่มีมาจอดไม่ใช่เหรอเฮ้ย มันไม่มีจักรยานมาจอดไม่ใช่เหรอตอนแรกอะ ทำไมจักรยานมันถูกย้ายมาตรงนี้ ช่างมันก่อนแล้วกันนะครับเราเหลือพัสดุชิ้นสุดท้ายแล้ว ส่งจะได้รีบจบ แพ็กเกจ E ครับคุณผู้ชม แพ็กเกจนี้ครับไปส่งที่202ห้อง202เหรอ เฮ้ยมันคือห้องที่มีคนยืนมองเราอยู่นี่หว่า มันมีคนยืนมองอยู่ตรงระเบียงหน้าห้อง202คุณผู้ชมจำได้ไหม มาแล้วสินะ แพ็กเกจชิ้นสุดท้าย มันจะพร้อมต้อนรับเราแบบจุกๆหรือไม่ สวัสดีครับมีพัสดุมาส่งครับ เฮ้ย เอา หนู ลูกปลาวิ่งมาแล้วไปมาลอยหน้าลอยตาอยู่อีกเลยโอ้ไม่นะลูกฉันคุณช่วยไปจับลูกฉันหน่อยได้ไหม โอ้แล้วกูเป็นคนส่งของ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยอยู่ไหนนะ ออกมาหาพี่ดีกว่าหนุ่ม ชั้น5หาครบทุกชั้นแล้วครับไม่มีไหนกดได้เลย งั้นถ้าเกิดประตูห้องมันกดไม่มีประตูหนึ่งเปิดอยู่อะ ใครเคาะอะ เปิดหน้าต่างไหม เปิด อะไรวะ เอ้า แล้วพอเปิดหน้าต่างให้มันวิ่งหนีไปไหนอะ ห้องนี้เปิดอยู่เนี่ยครับ403อะไรของมันวะมีแต่คนแปลกๆหอพักนี้ มีรูปตู้เย็นนะครับ What มีแต่รูปตู้เย็นเต็มเลยคืออะไรอะ รูปตู้เย็นรูปตู้เย็นรูปตู้เย็น อู้แล้วเพลงแม่งบิวด้วยอะคุณผู้ชม ไอ้หนุ่ม เลือด กดอะไรไม่ได้ เฮ้ยเด็กคนนั้นมันอยู่ไหนอะ มันเข้ามาในนี้จริงเหรอ เริ่มหายใจไม่ทั่วท้องแล้วกู มีระเบียงอยู่ ซึ่งระเบียงมัน มีกระถางอยู่นะครับ กดได้ด้วยเหรอ เอาเฮ้ย ตกลงมาแล้วไปโดนหัวใครปะน่ะ เด็กน้อยอ่ะ เด็กน้อยไม่อยู่ในห้องน้ำด้วยอ่ะ ห้องอาบน้ำแม้แต่ห้องอาบน้ำก็มีเหรอ กดได้ด้วยครับ มีเหมือนเสียง คนร้องเสียงเด็กร้องปะ โอ้ยเด็กอยู่นี่ มาทำอะไรที่นี่ไว้หนุ่ม เราทุบไปเด็กนี่สักทีก่อนได้ไหมเนี่ยจะวิ่งหนีไปไหนนะฮะวิ่งมาไกลด้วยนะ ก่อนส่งไอ้หนูนี่ อะไรอ่ะ เฮ้ย แล้วเด็กหายไป รีบลงไปไหนอะ แย่แล้วคุณผู้ชม จอดแล้วจอดแล้วแล้วเด็กมันหายไปไหนอะ โอ้โหทุกอย่างแดงหมดเลย ไม่มีเนี่ยไม่มีของอยู่ในตัว โอ้แล้วก็ เป็นบันไดให้ปีนแทนเหรอ รถ ส่งพัสดุถูกย้ายไปตรงนี้ ชิปแล้วไง มีเงิน แพ็กเกจโอ้โหแพ็กเกจระบุตามห้องไว้หมดเลยอะ หยิบได้ทีหลายอันด้วยครับรอบนี้ แล้วก็เงินนะครับเงินนี้น่าจะเอาไปให้บาทหลวงหน้าเงินคนนั้น โอเคแล้วเราต้องปีนส่งตามห้องทีละห้องเหรอ ก็ต้องเริ่มจากเงินก่อนใช่ไหม เงินเอามาให้มันนะครับห้องนี้ ได้อะไรมา เมื่อเช้านี้ผมเห็นยูกิจิกำลังเดินอยู่ในห้อง105เขาดูเหมือนเป็นบาทหลวงอ่ะผมคิดว่าเขาเป็นคนใจดีผมก็เลยเข้าไปคุยแต่เขาก็ตอบกลับมาว่าแกมาทำอะไรไอ้คนอ่อนแอฉันไม่อยากเห็นหน้าแกแกมันไร้ประโยชน์ถ้าไม่มีเงินอย่ามาปรากฏตัวต่อหน้าฉันอีกเขาบอกผมแบบนี้บางทีตอนนั้นเขาอาจจะอารมณ์ไม่ดีก็ได้นะ ดูเหมือนว่ามุมมองตอนนี้เราจะเป็นมุมมองของคนที่ชื่ออะไรนะผมลืมชื่อไปแล้วอะที่แม่เขาเขียนจดหมายส่งมา ต่อไปนะครับก็คือของห้อง206ไปครับคุณผู้ชมปีนบันไดกันดีกว่า203นะครับ โอ้ยแต่มัน ต้องปีนไปฝั่งนู้นหรอ ใช่ไหมมันถูกหินกั้นอะ ไปไม่ได้นะครับ คือไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าดูจากผังบันไดตรงนี้แล้วนะครับเราน่าจะต้อง ปีนบันไดนี้ลงไปนะครับเพื่อส่งพัสดุให้ห้อง202ก่อนโอเค มา นี่ไงห้อง202มาแล้ว เอาพัสดุให้เขานะครับ โอเคได้โน้ตมาเหมือนเดิม เช้านี้ผมเห็นเด็กคนนึงเนี่ยกำลังออกมาเดินข้างนอกเขาน่ารักจังเลยอ่ะนั่นคือลูกของมาริโกะที่อยู่ห้อง202พอมาริโกะเนี่ยเห็นว่าผมมองลูกชายของเธอ เธอก็คว้าลูกชายของเธอไปแล้วก็รีบเข้าไปในบ้าน แล้วก็บอกกับผมว่า อย่าเข้ามาใกล้ลูกฉันนะฉันสงสัยจังว่าฉันเป็นพวกเชื้อโรคหรือว่าตัวน่ารังเกียจสำหรับพวกเธอเหรอ ทำไม story มันดูน่าสงสารจังเลยอะ โอเคผมลงมาถึงห้อง206แล้วครับ ห้องนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้โน้ตอะไร ตอนนั้นเป็นตอนกลางคืน คุณทาเคโอะนะครับ อยู่ห้อง 206 กำลังถือกล่องที่เต็มไปด้วยกระป๋องเบียร์ ผมถามว่าให้ผมช่วยไหม เขาตอบผมกลับมาว่าทำไมแกถึงพยายามช่วยฉันล่ะ ถ้าเกิดแกช่วยฉันได้นะ แกก็ไม่ควรไปรับสวัสดิการของรัฐนะ แกน่ะมันเป็นภาระทางสังคมเท่านั้นแหละ ผมสงสัยจังว่าคนรอบตัวผมคิดแบบเดียวกับเขาไหม อะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับคนที่อาศัยอยู่ที่นี่วะ อันนี้ 205 นะครับ เราเหลือแพ็กเกจแค่ 305 กับ 401 แล้วก็ 502 มาอยู่ที่ห้อง 305 พอดีนะครับ มาแล้วครับ อลิสะห้อง 305 นะครับ เธอเป็นนักศึกษา เธอเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้ๆที่สุด ผมบอกได้เลยว่าเธอน่ะเป็นคนที่ทำงานหนัก และผมก็แบบนับถือเธอมากเลย ผมกับเธอเดินผ่านกันเมื่อเช้านี้ แล้วเธอก็บอกกับผมว่า คุณกำลังสะกดรอยตามฉันอยู่หรอ ไอ้น่าเกลียด เปล่านะครับ ผมไม่ได้จะสะกดรอยตามเธอนะ เฮ้ยทำไมมันมีแต่คนที่คิดร้ายกับเขาทุกคนเลยอะ คือเรียกได้ว่าทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมเอาอาหารแมวให้อลิกะที่ห้อง 502 ด้วยแหละ ตัวผมเป็นคนที่เลี้ยงหมาด้วย ผมหวังว่าผมจะเข้ากับเธอได้ดี แต่เธอกลับบอกว่าผมเป็นคนน่ารังเกียจ แต่ผมก็เชื่อนะว่าไม่มีคนเลวคนไหนหรอกที่รักสัตว์น่ะ แต่ทำไมผมกลับรู้สึกเจ็บปวด ผมคิดว่าผมน่าจะเข้ากับคนห้อง 401 ได้ เขาชื่อมิชิรุ เพราะว่าเราน่ะอยู่ใกล้กัน แต่ว่าผมไม่เคยเห็นเขาออกจากห้องเลย ผมก็เลยตัดสินใจจะไปเยี่ยมเขา ในที่สุดเขาก็ออกมา แต่ว่าเขาก็บอกว่า ผมไม่คิดเลยนะ ว่าใครจะสามารถอยู่ร่วมกับคนอย่างคุณได้ เขาบอกแบบนี้ แล้วเขาก็ปิดประตูไป หรือจริงๆแล้วที่สถานที่เนี้ยมันเป็นสีแดงเนี่ย เขาอาจจะสื่อถึงแง่ลบในจิตใจก็ได้นะครับ จริงๆแล้วทุกๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ก็ได้นะ อาจจะไม่ได้คิดแบบที่โน้ตเขียนไว้ก็ได้นะครับ เพราะถ้าตามที่แม่เราบอกแล้วเนี่ย เราเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะครับ แม่เราบอกว่าหัดมองโลกในแง่ดีบ้างนะลูก ตอนนี้เราลงมาถึงชั้นล่างกันแล้วนะครับ เขาขึ้นแสงที่ลิฟต์ เพราะงั้นมันอาจจะเป็นทางกลับไปโลกเดิมของเราก็ได้นะ ไปครับคุณผู้ชม ติ๊งโอเค แล้วผมต้องกดไปชั้นไหนอะ กูกดแม่งทุกชั้นเลย <laughs> แต่ลิฟต์ไม่ปิดสักทีอะ ทำไมกันนะ เมื่อกี้มาอะไรอะ แล้วเมื่อกี้เราโดนคนสวมฮูดวิ่งเข้ามาแทง คืออะไรอะคนนั้นคือใคร เจ๊ โผล่ลูกมาคืนแล้วเจ๊ เสร็จแล้วเหรอ มันแอบอยู่ตรงเสานี่เลยเนี่ยมันแอบอยู่ตรงเสาเนี้ยแล้วมันก็แบ้มาแล้วก็วิ่งเข้ามากระซวกผมในลิฟต์ เอ้า ผมว่าผม เป็นแพ็กเกจอะไรเอ่ยวะ ผมว่าผมส่งหมดแล้วนะ 404 โอ้โห ห้องที่ไม่ควรมีอยู่นะครับคุณผู้ชม แต่ตั้งแต่เราเดินมามันไม่เจอเลยไม่ใช่เหรอวะ ห้อง 404 อะ แล้วทีนี้มันมีได้ไงอะ แต่ว่ามันยังมีหลายเรื่องเลยนะครับที่ผมยังงงอยู่ รูปที่มีแต่ตู้เย็นก็ไม่รู้ว่า โผล่มายังไงอะ ส่องตามกระจกก่อน มีของมาส่งครับ เป็นพัสดุครับผม จาก คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคนไหนที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมเราจะเข้าไปเจอผีแน่นอน 100% กดไม่ได้ อันนี้กด ตู้เย็นเหรอ เป็นตามในรูปเลยวะเนี่ย กดได้ครับ นั่นไงอะ มีเสียงซ่าขึ้นเรื่อยๆ อุ้ย เหี้ยอะไรวะ คนหัวขาด คืออะไรอะ โอ้ คุณผู้หญิง อันนี้กูโอ้ ไอหนุ่มบาทหลวงกับคุณผู้หญิงรักแมว ผมออกจากห้องนี้ได้ไหมผมอยากอยู่แล้ว มีแต่คนตายเต็มไปหมดเลย โอ้โหอันนี้ เป็นใครวะ ใช่คนที่บอกให้ประกอบเตียงปะหรือว่าคนที่โดนแทงหน้านั่นคือคนที่ให้ประกอบเตียงแล้วคนนี้เป็นคุณผู้หญิงรักแมววะ ได้เล่นเป็นคนคุมหอพักนะครับ เหมือนว่าเราดูสถานการณ์อะไรผ่านกล้องวงจรปิดอยู่สักอย่างหนึ่งอะนะ โอเคแสดงว่าเรา รู้เรื่องทั้งหมดเหรอ ไปครับคุณผู้ชม เราต้องตามไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ๋อเราอยู่ในห้องนี้เหรอเราอยู่ในห้อง101นะครับเมื่อกี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ห้อง404ครับคุณผู้ชม เพราะงั้นเราต้องรีบขึ้นไป มาแล้วห้อง404ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยนี่หว่า ไม่มีอะไรโอ้ เป็นอะไรอะ จอสั่นไปสั่นมาแล้วมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย เอา แล้วมีขาใครกำลัง ย่างเข้ามาวะเนี่ย What ดูเหมือนว่าตัวมันจะติดอยู่ในตู้เย็นมะ ฮะ จบแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหคือดูเหมือนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เขาพิการแล้วก็ได้สวัสดิการจากทางรัฐนะครับเป็นเงินเกี่ยวกับคนพิการอะไรประมาณนั้นน่ะแต่ผมไม่รู้นะว่าเขาพิการส่วนไหนแต่จากที่เราเนี่ยที่เป็นพนักงานส่งของเห็นนะครับเขาก็ไม่น่าจะพิการที่ขาปะเพราะว่าเขาวิ่งเล่นกับหมาได้อะไรได้นะครับก็คือว่าเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งแหละที่ย้ายมาอยู่ใหม่นะครับย้ายมาอยู่สถานที่ใหม่เพราะว่าสถานที่เก่าเนี่ยเหมือนถูกเพื่อนแบบเพื่อนในหอพักนะครับลุมแกล้งลุมบูลลี่อะไรเงี้ยก็เลยต้องย้ายมานะครับแล้วพอมาอยู่ที่ใหม่เนี่ยมันก็รู้สึกไม่โอเคอีกปะจากโน้ตที่แม่เขาบอกเนี่ยเขาเป็นคนที่คิดลบนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างคิดลบเสมอในหลายๆเรื่องนะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยอาจจะปกติกับเขานะครับแต่มันอาจจะเป็นการที่เขาคิดไปเองก็ได้ว่าคนนี้อาจจะคิดกับเขาแบบนี้คนนู้นอาจจะคิดกับเขาแบบนั้นครับและในนิมิตที่เราเห็นนะครับที่เราเป็นคนส่งของเห็นเนี่ยนิมิตสีแดงเนี่ยมันเป็นนิมิตที่แบบมีแต่ด้านลบทั้งนั้นเลยอะตอนที่เรากำลังจะขึ้นลิฟต์ที่มีคนแอบวิ่งเข้ามานะครับฆ่าเราแล้วก็กระซวกเราเนี่ยคนคนนั้นน่ะอาจจะเป็นเด็กผู้ชายคนนั้นก็ได้นะเด็กผู้ชายที่คิดว่าคนอื่นคิดลบกับเขานะครับแล้วก็ตามฆ่าคนในหอพักหมดเลยเว้ยตอนแรกๆกลัวนะครับตอนหลังๆคือสงสารเลยแต่ก็นั่นแหละนะครับมันไม่มีคนไหนในโลกนี้ที่คิดดีกับเราไปซะทุกคนนะครับแล้วก็คิดร้ายกับเราไปซะทุกคนนะเราอาจจะกลัวการที่ว่าคนอื่นอาจจะมองเราอย่างงู้นมองเราอย่างนี้มองเรายังไงนะครับแต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนอื่นเขาไม่ได้มาสนใจเราขนาดนั้นหรอกนะครับทุกคนก็ต่างมีชีวิตต่างมีเรื่องวุ่นวายในชีวิตของตัวเองที่ต้องจัดการนะเพราะงั้นคุณผู้ชมคนไหนที่คิดมากอยู่นะครับก็ไม่ต้องไปคิดมากเหมือนตัวละครในเกมนี้นะ โอเคนะครับแล้วนี่ก็คือ Night Delivery นะครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามมารับชมนะถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะแอบงงๆอยู่ก็ตามเนี่ยครับ โอเคสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย